ทุกๆคนนะคะ ซึ่ง พอหลังจากวันนั้นนะคะ ฝ้ายก็ได้กลับไปคิดทบทวน ก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ฝ้ายก็ได้มีทั้งอ่านบ้าง มีคนเอามาให้ดูบ้างค่ะ ซึ่ง มันก็กดดัน จริงๆคือ ถ้ามันกดดันตัวฝ้ายเองฝ้ายไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่า มันไปกดดัน ตัวของครอบครัวฝ้ายด้วยวันนี้ค่ะฝ้ายก็เลย
เฉียง เออมันเฉียง
ตัดสินใจ
เราจะส่งให้คุณด้วยนะ
ว่า จะ สละตำแหน่ง Miss Universe Thailand ให้กับกองประกวดค่ะ โดยเต็มใจค่ะ ก็ ฝ้ายอยากจะขอเตือน เอาว่าเรื่องของฝ้ายเนี่ยค่ะ เป็น อุทาหรณ์ให้กับเยาวชนหรือว่าน้องๆใครก็ตามค่ะ แต่ว่า แม่ฝ้ายก็บอกเสมอค่ะว่า คนเราจะให้มีคนมารักอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ค่ะ เราจะบังคับให้ใครมารักเราทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็ทุกอย่างก็เป็นการตัดสินใจของฝ้าย ก็คิดมาสักพัก เรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าจะได้ทำอะไรนั้นก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ
เห็นว่าการตัดสินใจ
คือทางนั้นก็ยังไม่ได้ทราบ
เรากำลังอยู่ที่นี่ตอนนี้
พี่แจ๊คมีข่าวว่า ใช้เงินจำนวนหลักแสนนะคะให้จ้างน้องออกอันนี้จริงจริงยังไงคะ
อ๋อเหรอคะ มันเป็นแค่ข่าว ข่าวก็ข่าวข่าวลือเยอะแยะมากพี่ก็ฟังมาเยอะ
ตลอดเลยนะครับมี
ประจำชาติปีที่แล้วมีปัญหาอะไรเหรอคะ
เออ
พี่อยู่ในกองทราบ
เออในแฟนคลับนางงามอะครับ
โอ้อย่างที่บอกนะคะต่างคนต่างคิดนานาจิตตังคิดได้หลายอย่างบางคนบอกสวยบางคนก็ว่าไม่สวย
ครับผม
มาตรฐานแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้ว